สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปยกความ สุไซครับ ปักเซลาวเนาะ สวัสดี
จำปาสัก
จำปาสักนะครับ พี่น้อง
ว่า สองประเทศนี่แหละ
ดูกันลุ้นๆกันใครว่าเป็นประเทศอะไรพิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะครับ FC เป็นลาวหรือไทยเขมรนะครับ
การแต่งตัวนะครับ
เดี๋ยวต้องถามดูจากประเทศอะไรนั่นเนี่ย
ให้รถตำรวจไปรับอีก
ครับนี่เป็น ลาวครับทุกคนนะครับลาวนะครับลาวแน่นอนครับ ไอ้ ดูแต่ละท่านนะครับคอมเมนต์มาเป็นประเทศอะไรนะครับ แต่ว่า มีคนกระซิบมาว่าเป็นประเทศลาวนะทุกคน นะประเทศลาว จุงกะสวัสดีประเทศลาวนะครับโอ้ประเทศลาวอยากจะไปเที่ยวเหมือนกันเด้อเมื่อวันก่อนเพิ่งกลับมาจากประเทศ กัมพูชานะครับ พี่น้องเราประเทศกัมพูชาก็ไปเที่ยวมาแล้ว อันนี้เจอพี่น้องประเทศลาวก็อยากจะไปประเทศลาวเช่นเดียวกัน สบายดีเด้อสุภูสุคนประเทศลาวเด้อนี่ครับ พี่น้องมาจากลาวก็มาเที่ยวประเทศไทยมาทำบุญ กฐินนานาชาตินะครับ ทุกคน กฐินนานาชาติ 16 ประเทศด้วยกันนะครับ สาธุทะเบียนรถเห็นแล้วครับคุณจนทะเบียนรถสวยๆเด้อนะครับ เลข เดี๋ยวเราก็จะได้บุญกันเยอะๆนะครับวันนี้นะครับกฐินนานาชาติมาที่วัดป่าธรรมวงศาราม วัดป่าธรรมวงศารามนะทุกคนนะครับ บ้านแคนตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็วัดพญานาคนะครับวันนี้ตั้งแต่สร้างพญานาคมาก็มีบุญบารมีสายพญานาคส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่ครับ บุญบันดาลของปู่เป็นบันดาลนะครับ จะถือว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับ อันนี้ก็คือชาวบ้านก็พากันต้อนรับนะครับ พากันทั้งพระอาจารย์ทั้ง ปูศาสตร์ปูเสือต้อนรับนะครับ เพื่อจะต้อนรับนานาชาติ 16 ประเทศนะครับวันนี้นะครับ สดๆอยู่ที่วัดนะครับในวัดป่าธรรมวงศารามนะครับ วัดป่าธรรมวงศาราม ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ มาแล้วคันหนึ่งนานาชาติของประเทศลาวนะครับ เดี๋ยว ก็คือ ก็สวัสดีพี่น้องชาว ทั่วโลกนะครับทั่วประเทศนะครับที่ให้กำลังใจและติดตามกดแชร์คนละไลค์ใครอยู่ประเทศลาวแชร์ไปที่ประเทศลาวด้วยนะครับ ใครอยู่ประเทศไหนก็แชร์ไปประเทศนั้นให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ใครอยู่ประเทศอะไรวันนี้มาหลายประเทศนะประเทศเขมรก็แชร์ไปประเทศเขมรนะครับ ประเทศลาวก็แชร์เดินนำเด้อนะแชร์ไปตามประเทศลาวนำเด้อครับคุณผู้ชมนะครับแชร์พี่น้องให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สบายดีเด้อสุขุทุกคนนะครับ มื้อนี้พี่น้อง 16 ประเทศจะมาประเทศไทยมาทอดกฐิน กฐินนานาชาตินะครับเป็นกฐินนานาชาติ ขบวนแรกก็มาจากประเทศลาว ส่งลาวก็ใครไปเที่ยวลาวก็น่าจะส่งได้ดีนะครับ ใครอยู่ประเทศ ใครจะไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ 4181นะครับคุณผู้ชมนะครับทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถนะครับ304381นะครับ4381ทุกคนนะครับ4381 4381ไปเที่ยวลาวได้นะครับอันนี้ ประเทศลาวมาทอดกฐินที่ประเทศไทยนะครับใครที่ชอบไปเที่ยวลาวก็เอาไปก่อนดูได้เพื่อเป็นรถหนึ่งเดียวในน่าจะในประเทศลาวนะครับที่มาประเทศไทยและมาทำบุญด้วยนะครับ ใครที่ชอบลาวก็จัดไปเลยนะครับคุณผู้ชมไปเที่ยวได้นะครับเพื่อลาวมาให้โชคถึงที่นะครับ ประเทศลาวมาให้โชคถึงที่ก็ได้นะทุกคนนะครับ ใครชอบไปประเทศลาวก็ลองเอารถคันแรก ไม่คิดว่ามาคันแรกจะมาที่ประเทศไทยเป็นขบวนแรกคันแรกด้วยมาถึงก่อนเพื่อนนะครับ โอ้สดๆเลยนะครับ สบายดีสุภูสุคนเด้อสวัสดีแม่บองโอนครบทุกแนวนะครับ วันนี้นะครับกฐินนานาชาติ16ประเทศขบวนแรกจากประเทศลาวมาถึงแล้วนะครับ ทะเบียนรถก็4381 4381นะทะเบียนรถนะครับ เอาทะเบียนรถไปลองดูก่อนนะครับเพื่อใครชอบยังไงก็จัดไปนะครับ ใคร รู้จักประเทศอะไรคอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ แต่ทะเบียนรถนะครับ43181 4381เมื่อสักครู่นี้คนคันแรก4381นะครับเลข4381นะทุกคน4381 ก็ได้มาเป็นร่วมเจ้าภาพ กฐิน นานาชาตินะครับ 16 ประเทศ 16 17 ประเทศทั้งรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ โดยบารมีของอาจารย์ประเสริฐหรืออาจารย์ใบบุญนะครับ อิตาลีบอกอ๋อ
โอ้นายกเทศมนตรี
ดูการแต่งตัวก่อนนะครับ เทศมนตรีแต่เป็นการแต่งตัวนะครับ เป็นชาติต่างๆ การแสดงครับผู้ชมนะครับ ยอด ครับเป็น ประเทศอะไรนั่นนี่อิตาลี
ใน
อันนี้
อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อิตาลีนะอิตาลีนะครับใครรู้จากประเทศอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะ FC นะครับ ใครรู้จักไหนแอด
ยอดเลย
สุดยอดสุดยอดทุกคนครับ
เขาน่าจะซ้อมนะครับซ้อมนิดหน่อย
ซ้อมแล้ว แดดค่อนข้างจะร้อนมากทำไมแล้วเนี่ย understand ครับทุกคน ครับทุกคน ใหม่แล้วแต่ประเทศอะไรก็มี16ประเทศนะทุกคนนะครับ อิตาลีหรือประเทศนานาชาติ16ประเทศ
พี่เลยครับพูดอังกฤษถามหน่อยประเทศอะไร
ฮัลโหล where you ครับทุกคนนะครับก็ เอาแล้วบัดนี้นะครับ เป็นปัญหาเรื่องภาษาแล้วตอนนี้นะครับต้องไปเรียนนะครับ นะครับ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเด้อทุกคนนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลเย where you from บาลีจ้า
สวัสดีครับ
มีอะไรจะฝากไปทางประเทศลาวไหมครับ MC
นี่พูดนี่
ไปมีอะไรจะฝาก
ประเทศลาวเด้อ
จ้า
ว่าจะได้ โอ้มาจากประเทศลาวปากเซแขวงจำปาสัก
ปากจำปาสักเนาะโอ้
แมนมานำกัน
มีแต่ผู้งามๆเนาะ
7 คน มีหัวหน้า
จัง โอ้จังซีเว้ากันได้อยู่นะครับมาจากประเทศลาวเด้อพี่น้องเนี่ย
บอกภาษาลาว
ภาษาลาว
ทางนี้ก็บอกภาษา ลาวคือกันลาวอีสานไทยอีสาน
ดีใจเด้อที่ได้มาร่วม
โอ้นี่ก็ดีใจมากมาก
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยูทูบเบอร์ขุมทรัพย์ก็ดีใจหลายๆนะครับที่ชาวลาว ที่ดีใจมีอะไร สื่อสารกันได้นะแบบ
จ้า
จังหวัดอยู่จังหวัดเฮานี่บ่จังหวัด
เว้ากันได้เนาะ
เออ ดีใจเนาะที่สื่อสารกันและเข้าใจกัน
ช่องไหนเนาะสิได้กดเบิ่ง
ดีใจ
ช่องไหน
แต่เป็นภาษาอังกฤษกับอีสานนิวเนาะ อังกฤษอีสานนิวเนาะสาธุ ทางนู้นประเทศอะไรเนาะทางนู้นเนาะ ทางนู้นประเทศอะไรครับทาง เหมือนกันบอกครับ
อินโดนีเซีย
เพจอีสานนิวอย่าลืมนะไปเบิ้ง จากอีสานนิวเป็นภาษาอังกฤษนะ ศิลปินบอก เออศิลปินนะครับถ้า ฮัลโหล hi จากศิลปินนะครับมาจากศิลปิน ไทยฮัลโหลศิลปิน ศิลปินนะครับอ๋อ พี่น้องทางศิลปิน นะครับจะมาจากประเทศศิลปินนะครับทุกคนนะครับ ครับ นะครับโอเคนะครับ thank you ครับ สาธุ thank you หลาย ๆ นะครับผู้ชมนะครับสาธุสาธุเดี๋ยวเรารอ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนแห่ตอนรับ มาจากประเทศลาวจำปาสักนะครับ โอ้โหวันนี้นะเยอะแยะ แต่ก็โชคดีนะครับที่มีสามารถ สื่อภาษากันได้บ้างนะครับ นี่ก็ชาวบ้านกับพระภิกษุนะครับ พากันจะต้อนรับอย่างดีครับ ยังรออีกหลายประเทศนะครับ ที่กำลังจะมากันครับสาธุสาธุ
จากลาวนะคะ
จำปาสัก เป็นดรสาลีนะเป็นดร
เขาข้ามมาทำบุญกฐินนี่แหละ แม่นจากจำปาสักมาหลายเนี่ย
หน่อยเห็นแต่อยู่ใน ยูทูบฟังเห็น ภรรยา
นี่พี่น้องก็กำลังยืนรอต้อนรับนะครับทุกคน นะครับ แต่ตรงนี้ถือโชคดีนะครับ มีร่มหน่อย แต่ทางโน้นเนี่ยลำบากนิดนึงเนาะ แป๊บเดียว
อาจารย์อยู่นี่หลายปีแล้ว ไว้ เรื่อง มันศิลปะ